พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ที่วัดพิพัฒนาราม วัดดอนไข่เต่า อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ไปประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2564 และได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยจำนวน 10 อำเภอ 2 เทศบาล 91 ตำบล 28 ชุมชน 722 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 22,481 ครัวเรือน 46,585 คนในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,992 ชุดไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอต่างๆเป็นตัวแทนรับมอบ ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้พิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงและผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลวัดโบสถ์อำเภอบางปลาม้าจำนวน 8 ครอบครัวตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจ ทางนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรสาธารณภัยในการสูบน้ำรวมทั้งเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำท่าจีนและเร่งสำรวจตรวจสอบความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป